สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ FC.TP นะคะ ภัทรสร สตอรี่เป็น FC.TP สายสีเขียว สายรักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อมนะคะ รักทุกคน รักเพื่อน รักทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาระดีๆ เอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะทำคลิปก็เอาสาระมาฝากแล้วก็ชมวิวไปด้วย วิวตรงนี้ก็ชมทุกวันแล้วก็ชมต่อไปนะคะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ชมทุกวันแล้วก็ชมต่อไป 7 อาหารที่ย่อยง่ายลดปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ทุกท่านสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางเดินอาหาร การเลือกรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย จะช่วยลดอาการไม่สบายท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องเสีย ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ 7 อาหารย่อยง่าย 1 กล้วยนะคะ กล้วยเป็นผลไม้ที่ย่อยง่าย เหมาะสำหรับทุกคนทุกวัย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหาร เช่นโรคลำไส้แปรปรวน โรคท้องเสียท้องผูกนะคะ 2 ซอสแอปเปิลนะคะ ซอสแอปเปิลก็เป็นผลไม้ที่ถือเป็นส่วนสำคัญของอาหารเพื่อสุขภาพ และอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ และสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็มันและมีใยอาหารที่สำคัญนะคะ ทุกบางชนิดที่จะส่งผลต่อการย่อยอาหารทำให้เกิดอาการไม่สบายท้อง จากนี้ซอสแอปเปิลยังมีเพคตินนะคะ ยังมีเพคติน ซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำช่วยรักษาอาการท้องเสียบางชนิดได้อีกด้วยนะคะ เพคตินนะคะ เพคติน 3 ไข่อาหารที่ย่อยง่ายนะคะ ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศ หาซื้อง่ายราคาไม่แพงนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ไข่สามารถปรุงได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มไข่ลวกไข่ดาวหรือไข่เจียวล้วนแต่เป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ เหมาะสำหรับ <coughs> ทุกเพศทุกวัยนะคะ 4 มันเทศอาหารย่อยง่าย มันเทศเป็นแหล่งใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำและละลายน้ำได้และไม่ได้นะคะ ละลายไม่ได้ ใยอาหารชนิดละลายน้ำช่วยเพิ่มจำนวนแบคทีเรียดีในลำไส้ ส่งผลดีต่อระบบการย่อยอาหาร ใยอาหารชนิดละลายไม่ได้จะช่วยลดอาการย่อยอาหารและกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีนะคะ 6 อกไก่ 5 อกไก่นะคะ แหล่งโปรตีนนะคะ อกไก่แหล่งโปรตีนชั้นดีย่อยง่าย ช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง อกไก่ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามิน หลากหลายชนิดอกไก่ย่อยง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางเดินอาหารนะคะ 6 เซลมอนนะคะ เซลมอนอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ เซลมอนเป็นแหล่งโปรตีนกรดไขมันโอเมก้า 3 แร่ธาตุและวิตามิน B หลากหลายชนิดนะคะ 7 ข้าวโอ๊ตนะคะข้าวโอ๊ตอาหารย่อยง่าย อุดมพลังงาน ข้าวโอ๊ตเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า คอกเกอร์เกลือก็เป็นอาหารแปรรูป น้อยกว่า และยังเป็นแหล่งอาหารพลังงานชั้นดีนะคะ 7 อาหารที่เล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านคงได้รับสิ่งดีๆจาก ครูพัฒน์ที่นำเสนอไปนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาชมวิวแล้วก็ฟังสาระดีๆจากครูพัฒน์นะคะ หวังว่าทุกท่านคงได้รับสิ่งดีๆที่ครูพัฒน์จะได้นำเสนอไปนะคะ และฟังแล้วเข้ามาชมคลิปย้อนหลังให้มาชมคลิปให้เป็นกำลังใจให้ครูพัฒน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์แล้วก็ กดติดตามด้วย แล้วอย่างคอมเมนต์ใต้คลิปอีกนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปจะได้รู้ว่าใครบ้างที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากทุกยอด sub ยอดไลค์ยอดวิวที่ท่านให้มา ก็ขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณ FC.TP ขอบคุณ FC พลังเงียบ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ รักสุขภาพกันทุกคนนะคะ ก็หวังว่าทุกท่าน คงได้รับสิ่งดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่จบก็คือช่วยฝากนะคะ ฝากทุกท่านช่วยกันสนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม TP Skin เซรั่มครีมกันแดด แล้วก็เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าสบู่ฮันนี่โซฟแล้วก็มี TP Coffee TP Coco เสื้อองค์ปู่ปริจิตคอกลมและคอปกแขนสั้นและแขนยาว หรือจะเป็นเสื้อมนโอมและเสื้อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ แล้วก็ยังและเสื้อครอบครัวที่เสื้อมนโอมและเสื้อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เป็นเสื้อครอบครัวเราก็พูดประชาสัมพันธ์แบบนี้เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าของจะมีหรือไม่มีนะคะ ท่านใดสนใจสิ่งของสินค้าต่างๆของบริษัทมนโอมโฮมซับก็ถ้าเข้าไปที่ Line @TP Skin Official นะคะ 0985655266 0632425644 นะคะ หวังว่าทุกท่านคงให้กำลังใจและเป็นกำลังใจกับ ลุงช่างและป้าสวนผักเหมือนเดิมนะคะลุงช่างป้าสวนผักก็เป็นคนที่ เรา FC.TP ให้กำลังใจเหมือนเดิมครูพัฒน์ยังยืนอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่ไปไหน แต่ทำคอนเทนต์แบบนี้เพื่อให้มันเป็นหลากหลาย แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เข้ามาให้กำลังใจเราไม่ได้ไปพูดถึงเรื่อง ของลุงช่างป้าสวนผักอยู่ทุกวันมันก็ไม่ใช่ เราจะไปด่าไปว่าใครมันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่สไตล์ของเรา มันไม่ใช่ที่เพราะเราด่าใครไม่เป็น เราก็ตำหนิใครก็ ไม่กล้าตำหนิใครด้วยนะคะ รู้แต่ว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ชอบเราเก็บไว้ในใจแค่นั้นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย